ลุงพลมาแล้ว ตำรวจจ่อแจ้งข้อหาหนักเพิ่มเติมลุงพล ในขณะที่หลายคนกำลังสนใจคดีของผู้กำกับโจ้หรือพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามจับกลุ่ม ก็มีข่าวของลุงพลให้เราได้แวะมาติดตามจากที่มีการสืบสวนสอบสวนมานานนับปีเป็นคดีที่ใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนล่วงเลยมาเป็นปีแล้วสำหรับคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบที่หายออกจากบ้านพักที่บ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ก่อนจะพบว่าเสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟโดยความคืบหน้าล่าสุดนายชัยพลวิภาหรือลุงพลซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยเข้าให้ปากคำพร้อมกับภรรยาคือป้าแตนพร้อมบุตรชายอีก2 คน ที่อัยการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความ ล่าสุดวันที่ 26 สิงหาคม 2564 เจ้าหน้าที่สภ.กกตูมเตรียมเชิญตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาคดีดังกล่าวมาแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาจากที่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีการแจ้งข้อหาไปแล้ว3ข้อหา ซึ่งทางพลตำรวจโทยันยงเวชโอสถผบชพ.4 เปิดเผยว่าตอนนี้คดีลุงพลอยู่ในขั้นตอนของพนักงานอัยการเพื่อรอการสั่งฟ้องคดีหากมีการสอบสวนในประเด็นอัยการจะสั่งให้พนักงานสอบสวนสอบในประเด็นนั้นเพิ่มเติม ส่วนกรณีเตรียมตั้งข้อกล่าวหาเจตนาฆ่ากับลุงพลนั้นพลตำรวจโทยันยงกล่าวว่าพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการพิจารณา พลตำรวจตรีสันธานอินทรจักรผบกพ.จังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าการตั้งข้อหาเจตนาฆ่ากับลุงพลนั้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวแต่อย่างใดซึ่งต้องรอพนักงานอัยการสั่งให้พนักงานสอบสวนสอบสวนในประเด็นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมส่วนจะเป็นประเด็นใดนั้นไม่สามารถเปิดเผยได้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ